ใหญ่มากนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์แต่ว่าบนเวทีนี้ตัวใหญ่จริงๆครับคุณลี
นี่แหละครับโตเต็มวัยครับน้องชุมน้ำเงินวันนี้ครับเพชรน้ำตาล ใหม่ๆก็ร้อยยี่สิบตอนนี้นี่ร้อยยี่สิบหกเต็มๆครับเฟเธอร์เวทลดลดแหละครับ
ชอบหวานไฟแดงชอบหวานนี่ต้องอยู่น้ำเงินครับเป็นน้ำตาลแต่ถ้าชอบเปรี้ยวต้องไปแดงครับชามะนาว
โอ้ถือว่ารสชาติคนละเรื่องกันนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นี่นะครับชามะนาวในมุมแดงนะครับเจ้าของ เอกลักษณ์มิสเตอร์แทททูครับ สักไปเรื่อยๆครับเติมไปเรื่อยแม่ปีหน้าหน้าจะเต็มเรือนร่างครับคุณติ๊บครับ
พูดง่ายว่ายังเติมไม่เต็มใช่ไหม
ยังยังยังเติมไปเรื่อยครับ
อ่า ถ้าเติมไม่เต็มคิดถึงตีภูทรครับ
<laughs> ตีเติมเต็มฮะนี่นะครับ ชอบประเภทจีจ้าต้องชามะนาวครับพูดถึงน้ำดื่มเครื่องดื่มนะฮะมุมแดงนี่เพชรน้ำตาลครับนี่หวานแน่นอนครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวดูครับหวานหรือเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วถ้าหวานกับเปรี้ยวผสมกันนี่น่ารักนะพี่น้อยนะ
เออใช่ใช่พอได้พอได้พูดถึงนักมวยใช่ไหม
อ่าใช่เอาว่ากันไปครับสายออกแล้วครับอ่ะ ว่านักมวยนี่คงจะหนาวแล้วครับหาอะไรทำครับ แอร์ที่เวทีมวยรังสิตของพี่บอยนี่เย็นฉ่ำจริงๆนะพี่น้อยนะ
เย็นฉ่ำครับเย็นฉ่ำแอร์ทำงานทุกตัวครับแต่บางครั้งนี่แอร์ก็ช่วยไม่ได้ครับมวยดูเดือดขึ้นมานี่โอ้โห ลุ้นมวยนี่เหงื่อแตกเหมือนกันครับ
ยืนอยู่ตรงแอร์ตกแต่ว่าเหงื่อออกตูดเฉยเลยเอาทีเอาเอาบนเวทีครับพยายามทักทายแหละครับซ้ายกับขวา ขวาครับจาก โพไซอุบลราชธานีรุ่นพี่นะครับชามะนาวส่วนซ้ายนี่จากเกาะสมุยครับสุราษฎร์ธานีเพชรน้ำตาลครับรุ่นน้อง
ครับวัดกันไปครับซ้ายกับขวา เพชรน้ำตาลยังใจเย็นครับประเภทอาวุธคมครับอ้าวเตะขวาหลอกมาก่อนทีหนึ่งซ้ายยังไม่ทำงาน ชามะนาวครับอ้าวทิ้งหมัดซ้ายมาลูกนี้เพชรน้ำตาล
โอ้โห
หยอกไปก่อนครับหยอกเบาๆครับลูกนี้เป็นหมัดหยอกครับต่อไปนี่ต้องระวังครับชามะนาว
ผมอยากรู้ว่าเพชรน้ำตาลนี่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บครับพี่น้อย เพราะว่าถ้าน้ำตาลทรายนี่ละลายเร็วก็แป๊บเดียวหวานแต่ถ้าน้ำตาลปี๊บนี่ต้องขยี้ต้องคนให้มันละลายก่อนนะแต่หวานข้น
นี่นะครับ คำนวณจาก คำนวณจากสีผิวก็น่าจะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขาวครับนี่นะครับผิวขาวจั๊วนะฮะ
อ่าเกาะสมุยทรายเยอะเกาะสมุยทรายเยอะ
ใช่ใช่นี่นะครับ โยกโยกหลอกโยกหลอกขวามาแม่ มัวแต่โยกครับเพชรน้ำตาลโดนแข้งขวาอัดมาจากชามะนาวครับ
อ๋อเขาเรียกว่าเตะให้รู้จักแล้วครับเตะให้ทักทายไปก่อนครับชามะนาวครับ ไม่ได้จรดกาดขวาก็จริงแต่ว่าซ้ายตีหน้าครับออกได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับ แต่ว่าซ้ายครับมาเพชรน้ำตาลออกไม่สูงครับแต่ว่าสับเข้าไปโชกเมื่อกี้นี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าเจ็บครับแต่ว่าเก็บอาการได้ดีครับ
นี่แหละครับโดนเข้าไปก็พอสมควรแล้วครับ หลายยกที่หนึ่ง ขยับโยกต่อแม่ แกไม่ชัวร์ไม่ออกครับ ประเภทหล่อเลือกได้ครับเพชรน้ำตาลสายมาแล้วมาแล้วครับหนึ่งดอก
โอ้โห
ชามะนาวโอ้โหดึงตัวไม่พ้นครับรับแข้งซ้ายเต็มเต็ม
โอ้โห เตะบนเตะล่างนะมีหลอกนะชามะนาวพยายามจะสวนขึ้นไปครับเตะล่างจุกจิกขึ้นไปสองทีแต่ว่าติดบังทั้งหมดครับยกแรกตื่นเต้นแล้วครับพักแป๊บหนึ่งครับยกหน้ายกสอง
ครับ
ลุยกันต่อครับยกนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงออกสตาร์ทเริ่มต้นแล้วครับยกที่สองครับ ยกแรกปลายยกนี้เห็นไปแล้วครับเพชรน้ำตาลสับหน้าขาด้วยแข้งซ้ายครับ รู้แล้วครับว่าเตะเข้าแต่ว่าชามะนาวนี่เก็บอาการได้ดีครับชามะนาวยกที่แล้วนี่แข้งซ้ายยาวๆเตะสูงส่งสัญญาณครับว่าจะเด็ดหัวให้ได้ครับพี่น้อย
เอาละครับ เพชรน้ำตาลเอาละครับเริ่มจะเติมความเข้มข้นครับยกแรกเตะหยอกๆยกนี้เริ่มจะเพิ่มหนักขึ้นมา เอาละครับจากเบาเป็นหนักครับรุนแรงตามลำดับ เพชรน้ำตาลขยับโยกเพชรมาชามะนาวเตะขวาไม่ได้อุบาแล้วครับซ้ายจากเพชรน้ำตาล วันนี้เติมแข้งซ้ายได้กลมกล่อมครับเพชรน้ำตาลครับชามะนาวอย่าเพิ่งแหม่ทำเป็นชนะชนะใจครับอย่าไปล้อเล่นกับแข้งซ้ายกับชามะนาว เอาละครับแม่รับบ่อยๆนี่คุณสันติอุบลนี่เดือดร้อนแน่นอนครับ
สายมานี่ครับสับหน้าขาอีกแล้วครับ เพชรน้ำตาลครับแม่ หวานตะปูระบายไปก่อนชามะนาวบอกเอาคืนไปบ้างโอ้โหย้ำเลยครับแม่ เหมือนรู้แล้วครับว่าแต่แล้วมีตำหนิครับตะปูระบายทำงานหรือเปล่าต้องดูครับว่าชามะนาวนี่ช็อตไปแล้วครับ
เอาละครับโอ้ยยังไปยังมาเอาละครับย้ำไป
โอ้ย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 
เริ่มเติมเข้ามาครับอ่าครับเอาเจอครับชามะนาวโดนเข้าไปโอนเอ็นงวนเงียนครับออกอาการไม่ดีให้เห็นแหมต้องเก็บอาการครับอย่าไปโอนอย่าไปแสดงอาการแบบนี้ครับ
อื ม พี่น้อยเห็นอาการได้ยังไงชามะนาวบอกผมอุตส่าห์เก็บอาการยังจะเห็นได้ยังไง
อ่า นี่นะครับ
ผมเก็บอาการอยู่เอาแล้วครับเริ่มดีขึ้นครับพยายามโต้ด้วยแข้งขวาเจาะยางขึ้นไปแต่ว่ายังไม่เข้าครับติดบังเพชรน้ำตาล
นี่นะครับไม่แน่ครับอาจจะเป็นแผนขุดบ่อล่อปลาของชามะนาวก็ได้ครับอาจจะแกล้งเจ็บครับเอาละครับหลอกให้เพชรน้ำตาลเดินเข้ามาโอ้เจอไม่ได้นะครับมาแล้วครับรับบ่อยๆสถานการณ์เริ่มจะไม่ดีครับชามะนาว
เดี๋ยวดู โอ้โห บนเวทีต้องบังครับแต่ถ้าอยากรับดีๆต้องถุงมืออาจีครับพี่น้อย อ่าเดินเข้าไปต่อครับเพชรน้ำตาลเพชรน้ำตาลโยกซ้ายสาดเข้าไปจ้ำเข้าไปที่เดิมครับเอาจะปิดเกมปิดกล่องระเบิดขาให้ได้แล้วครับตอนนี้
มาแล้วครับเติมไปเรื่อยครับ แหมชามะนาวตอนนี้ทำท่าจะขมคอเอาซ้ายสูงจากเพชรน้ำตาล เพชรน้ำตาลเดินหน้าดูเข้าไปอีกชามะนาวโต้คืนมาเอาละโอ้ยสับศอกซ้ายเติมแข้งขวาเริ่มมาเป็นชุดครับเพชรน้ำตาลเติมมาเป็นชุดใหญ่ๆ
โอ้โห
ดูว่าเจาะยางเข้าไปนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับออกไปแต่ละเม็ดโอ้มีจิ้มลำตัวด้วย
โอ้จิ้มท้อง อืม
ดูว่าชามะนาวนี่ระยะหลังร่างกายก็ดูว่าจะมีแผ่วปลายๆนะครับแต่นี่เพียงยกที่สองเท่านั้นนะครับโดนเข้าไปนี่โอ้หนักๆทั้งนั้นนะครับดูนะครับว่าจะยืนระยะได้ขนาดไหนครับ
อืม ต้องดูว่าตอนชงนี่ลืมใส่โซดาหรือเปล่าครับชามะนาวครับรู้สึกว่าความซาบซ่านี่จะหายไปครับพี่น้อยเอาดูครับเพชรน้ำตาลพยายามขยับในช่วงสิบวินาทีสุดท้ายแต่ว่าโดนแข้งขวาของชามะนาวครับเอาทีบคืนไป ขยับพยายามจะสับหน้าขาแต่ว่าจังหวะมันไม่มีครับชามะนาวนี่รู้ตัวแล้วครับตอนนี้ เริ่มตั้งหลักตั้งลำได้บ้างครับหมดยกที่สองโอ้โหเดือดจริงๆครับยกที่สามนี่จะครบสามนาทีหรือเปล่าเดี๋ยวให้ทั้งคู่พักกันแป๊บ
อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรน้ำตาลจะเล่นขนาดไหน
โอ้ ย
ดูนะครับมานะครับซ้ายนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับดูจากรูปร่างนี่ไม่น่าจะเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะแต่สามไฟหลังนี่ไม่ครบยกทั้งสามไฟเลยนะครับ
อะไรอ่ะ อืม เออชนะ
นี่ครับ
เรียกว่าชนะน็อกสองแพ้หนึ่ง
น็อกสองแพ้น็อกหนึ่ง ฟอร์มดีอ่ะ
นี่ครับเป็น เป็นนักมวยที่ค่อนข้างจะชกแบบเกมสั้นครับเพชรน้ำตาล
เออ
ดูว่าวันนี้ลากระยะยาวจะเป็นยังไงอ่าแล้วโอ้ยเตะซ้ายมาครับเพชรน้ำตาลแม่ต้นยกนี่รับแข้งนี่ล้มคาแข้งตรงนั้นแม่จะบอกว่าสวยรู้รู้ไม่จืดครับเพชรน้ำตาลทำได้ครับ
โอ้ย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  เอาละครับ
ชามะนาวก็พยายามจะเดินออกแข้งเหมือนกันนะครับเริ่มจะฟื้นหรือเปล่าเริ่มจะทนไหวเอามาดูกันที่วงในพอจับได้นี่เสียงเชียร์ก็รออยู่เลยนะครับชามะนาวแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับเอาละครับดูจังหวะการล็อกนี่ล็อกสวยจับดีเอาละครับสถานการณ์ในเวทีเริ่มจะปั่นป่วนอีกครั้งแล้วครับ
นี่นะครับวงนอกเสียเปรียบครับชามะนาวหันมาสู้ในครับอ้าว เป็นมวยประเภทมวยเข่าอาชีพครับจับในทันทีครับชามะนาวเดินหน้าเข้ามาจากขวายังขวาไม่ได้โดนแข้งซ้ายจากเพชรน้ำตาลเข้าไปเอาละครับกว่าจะได้ก็รับแข้งซ้ายไปเยอะเหมือนกันครับ
มาถึงตรงนี้นี่เหมือนชามะนาวรู้ตัวครับว่าช่วงต้นเกมสองยกแรกนี่ติดหวานมากไปครับเชื่อครับพอมายกนี้ยกที่สามนี่บีบมะนาวใส่เติมลงไปนี่เริ่มเข้มข้นขึ้นครับบางที
โอ้โหเดินเร็วเลยนะครับวงในนี่ดูว่าได้เปรียบแน่นะครับมาถึงตอนนี้จังหวะการจับแล้วก็ลูกขวางแทงนี่ทำได้ดีเอา
ไอ้เสียบเอา
นี่นะครับดูนะครับวงในโอ้
โอ้โห ไอ้เข้าไปนี่เอา
แลกกันไม่ยอมนะครับเพชรน้ำตาลก็แทงสู้นะครับไล่แขนแล้วก็ตีสู้เหมือนกัน
โอ้โห ชามะนาวนึกในใจนี่บางทีบอกว่ายกที่แล้วเตะกูใช่ไหมหมากูเสียบคืนบ้างเอาพี่น้อยยังไงดี
โอ้โห
นี่ครับเอาคืนที่วงในครับชามะนาวเด้งเข้าขวาเข้ามาซ้ายเข้าไปเพชรน้ำตาลแม่โดนเข้าไปโต้ไม่ทันครับ
เสียบเข้าไปเอา ไอ้ เพชรน้ำตาล แม่กลายเป็นติดหวานแล้วหรือเปล่าบางทีเพชรน้ำตาลตอนนี้
เอาละครับดูว่าจะเอวอ่อนไหมเหมือนกันนะครับ
เจอไปแล้วเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย
เพชรน้ำตาลโอ้เครื่องติดแล้วหรือเปล่านะครับโอ้โหดูกระทุ้งมาแต่ละเม็ด
เสียบโอ้โห
แรงๆหนักๆทั้งนั้นครับ
โอ้ถือว่าความแข็งแกร่งแล้วก็ลูกเก็บอาการที่ทำได้ดีทั้งคู่ครับโดนหนักๆทั้งคู่แต่ว่ายังไปได้ทั้งคู่แล้วอ้าวพี่น้อยล็อกอ้าวเลยอ้าว
โอ้ยเสียหลักหนีเลยมาเอาแล้วครับ
อ้าวโอ้โห
มาแล้วตัดซ้ายเพชรน้ำตาลขวาเลยได้จากชามะนาว ล็อกไปจับไปอ้าวเสียบซ้ายก่อนจากชามะนาวโอ้ยมันบ้าขโมยคู่นี้ครับ
คู่นี้ดูแล้วนะครับใครหยุดใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับเอามาดูจังหวะการปล้ำในดูว่าชามะนาวนี่เริ่มจะทนไหวแล้วนะครับโดนขาไปเยอะแต่ว่าในช่วงปลายยกนี่เริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าได้หนังได้เนื้อครับ
ไม่ทนได้ยังไงครับยกนี้ไม่ค่อยเตะขาเลยครับแม่ทางด้านของเพชรน้ำตาลแกไปแลกในด้วยแล้วดูครับกลายเป็นวิกฤตแล้วครับพี่น้อยดูครับแม่ชามะนาวพอจับในได้ขวางแล้วเสียบขวางแล้วเสียบโอ้โหเสียบเข้าไปแบบนี้ตับไตไส้พุงไปยังไงช็อตไปแล้วช็อตไปแล้วช็อตไปแล้วโอ้โห จบเกม go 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 ไปกันเอาแล้วครับยกนี้เอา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 มาเป็นชุดพายุถล่มชุดใหญ่ใส่เข้าไปเอามาไม่ต้องตั้งตัวไม่ต้องระวังลุย
โอ้ย เอาเอาเอา จาก นี่แหละครับมาแล้วครับเพชรน้ำตาลต่อยมาเป็นชุดแล้วจับในสู้ เสียบซ้ายเข้ามา
นี่
ชามะนาวก็แหมอาชีพอยู่แล้วครับ
สี่ครับ
โอ้โหลูกนี้หันมาแลกเข่ากัน
เรียกว่ามาเล่นตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับน็อกก็น็อกไม่น็อกก็ตัวใครตัวมันเลยครับเพชรน้ำตาลบอกเอาดูนะครับไปจับในนี่เป็นรองโอ้
เอา ไอ้
ดูจังหวะพยายามจะต่อยหมัดฟันศอกแต่ว่าโดนล็อกเอาไว้ก่อนตีเข้าไป
ไอ้
โอ้โหจะไหวไม่ไหวนะครับทีมงานก็ชูกำปั้นเลยนะครับเดินต่อยหมัดอีกชุดครับ
เอาละครับยังมีความหวังที่หมัดครับตบซ้ายต่อยขวามาโอ้ยเอาเอาโอเด้ครับชามะนาวเอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ดูยังไงครับพลิกเกมได้หรือเปล่าครับทางด้านเพชรน้ำตาล
อ้าว อย่านะอย่านะมืออย่าตกนะอย่าเผลออย่าพลาดนะขวางแล้วเสียบชามะนาวแต่ว่าเวลาบอกไม่เล่นด้วยมาผมไม่เล่นด้วยครับพี่ผมอยากแลกผมอยากบอกชามะนาวบอกมาบวกแบบนี้พี่พร้อมบวกครับเสียบเข้าไปเอาเสียบเข้าไปเอาวิกอีกบ้างเอาโดนเข้าไปตัวแข็งไปแล้วครับ
โอ้นี่แหละครับ
ลุกไหวไม่ไหวหายใจตันหูไปแล้วตอนนี้
ดูเพชรน้ำตาลนี่อยู่ไงเนี่ยปล่อยให้ตีครับไม่โต้เลยครับเอาโอ้ยเจ็บนี้ไม่ไหวครับสุดท้ายไม่รอดครับเพชรน้ำตาล
ไป โอ้ย จบเกม
เรียกว่าพยายามเล่นตั้งแต่ต้นยกแล้วนะครับโอ้โหไล่ต่อยหมัดเป็นการใหญ่นะครับแต่ว่าพอกล่อมไม่ลงนี่มาโดนกระทุ้งเข้าไปหนักๆนี่เรียบร้อยเลยครับ